วันนี้มาฉีดยาแก้แพ้ค่ะ เข็มที่สองแล้ว
แพ้ตรงไหนเอ่ย
แพ้ตรงใบหน้าแล้วก็หลังหูแล้วก็ตามแขนค่ะ
อาการเป็นยังไงบ้างคะตอนแรก
ก็อาการคัน คันจากใบหูก่อน ส่วนที่บางที่สุดของร่างกายแล้วก็ค่อยๆเริ่มมาที่ใบหน้าค่ะ เป็นปื้นแดงๆเต็มหน้าเลย
หลังจากฉีดไปหนึ่งเข็มแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ฉีดไปหนึ่งเข็มเมื่อวานก็เริ่มยุบลงค่ะ แต่ว่าก็ยังมีแบบเป็นเม็ดเล็กๆอยู่บ้าง แล้วก็ถ้าเราล้างหน้าหรือแบบเกิดการสัมผัสมันก็มีการระคายเคือง คุณหมอก็เลยแนะนำให้มาฉีดเข็มที่สองค่ะ
ก็ดีขึ้นจากเข็มแรกเยอะแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเข็มที่สองมาต่อด้วยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ หลังจากเข็มที่สองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าดีขึ้นแค่ไหนกันเนาะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ